ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ພາຍໃນ ແລະກະຕ່າງປະເທດ ແມ່ສົມຫວັງກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງແມ່ສົມຫວັງ Channel ເນາະທຸກຄົນ. ໂດຍມື້ນີ້ກໍຊິໄດ້ອອກໄປຕະຫຼາດເຊໂນ ອອກໄປສັ່ງປູນມາເພີ່ມອີກກ່ອນເນາະ ປູນບໍ່ພໍ. ໂດຍ ອັນນີ້ກໍໄປຕອນແລງ ຈັກຊິທັນຮ້ານເພິ່ນຫຼືບໍ່ ເພາະວ່າເລີກໂຮງຮຽນມາແລ້ວເນາະ ຈັ່ງໄດ້ໄປ. ຕອນນີ້ກຳລັງຢູ່ໃນຂັ້ນຕອນປູຕາກະໂລ ຊື້ມາກ່ອນແລ້ວ 30 ສອບ ຍັງບໍ່ພໍ. ຕອນນີ້ໄດ້ໄປສັ່ງອີກເນາະ ສັ່ງອີກຈັກ 20 30 ສອບ ບາງທີອາດຊິພໍ. ດຽວແມ່ສົມຫວັງກໍຖ່າຍພາບບັນຍາກາດຕອນໄປໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳເນາະ. ຕອນແລງກໍບັນຍາກາດດີໆ ສຽງອາດຊິຄ່ອຍແດ່ເດີທຸກຄົນ ມັນລົມແຮງເນາະ ຂີ່ລົດລົມແຮງ ອາກາດບໍ່ໄດ້ໜາວດອກ ຂີ່ລົດເດ້ມັນລົມ. ຢູ່ດ້ວຍ. ໄປທາງບ້ານແມ່ສົມຫວັງອອກໄປເຊໂນ ດືນໆ ເນາະ.
ບ້ານແມ່ສະຫວ່າງອອກ ຜ່າບ້ານແມ່ສະຫວ່າງອອກໄປຫົນທາງໃຫຍ່ປະມານ 4 ກິໂລແມັດ ອອກໄປທາງຢາງນະ ປະມານ 4 ກິໂລແມັດຫ່າງກັນ. ມັນອາດຊິຍືກໆຍັກໆເດີ ມືຈັບເອົາເນາະ. ເຮືອນລົດຈົກ ເຮືອນລົດແກ່ດິນ.
สแวบมาตอนนี้แม่สมหวังก็ได้มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน FC สิว่าแล้วสแวบไปสแวบมาปานหนังจีนว่ะเนาะ แม่สมหวังไปฮอดเซโน เราบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มืดก่อนเนาะ เพื่อไปฮอดจนมืด เพิ่นปิดຮ້ານตืดตาดตืดตาด ยังดีแต่สั่งได้ทันเนาะ ยังแต่แม่ค้าเพิ่นกับผัวเพิ่นสองคน ลูกน้องเพิ่นกลับบ้านแซวๆ เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นเอามาส่งตอนเช้า แม่สมหวังก็ได้สั่งไปเป็นที่เรียบร้อย 35 สอบเนาะ 35 สอบกับตากะโลมาเพิ่มอีกสองแก๊ส โดย นี่แม่สมหวังมาฮอดเฮือนก็จนมืดตึ๊ดตือ <laughs> มืดตึ๊ดตือเลยเนาะ ตอนนี้ก็อยู่เฮือนสี่คน พ่อแม่แล้วก็น้องๆ เนาะ ส่วนสมหวังยังบ่มาแต่ถ่ายคลิปซ้ำ จนมืดเลยทุกคนเอ้ย เพิ่นไปหาถ่ายคลิปยังบ่ทันกลับมาบ้านมาเมืองซ้ำ แม่โทรถามเพิ่นกี้นี่ว่ายังบ่ทันมาฮอดเนาะ ยังขี่รถอยู่
สบายดี
อ่ะ นั่งลง สบายดี FC ด้วย
สบายดี
คักบ่ผู้คำได้รถน้อยงาม
ไหนอะ
รถบังคับนะ ผู้คำคักบ่ หลิ้นคักบ่
ไม่ดิน ไม่ขับ
อ้าว อยู่ไสจ้ะ
ดินไม่
ตีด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 อยู่ ผู้คำสากแบตมันก็เป็นบ่
มันช้าเกินไป
อ๋อ มันช้าเกินไปแล้ว ช้าเกินไปแล้ว แบตหมดแล้ว บ่สากจักเทื่อเนาะทุกคน <laughs> เอ้ยหวังไปไส
ไปดู ไปถ่ายคลิป
ไปถ่ายคลิป อย่าติ๊ง อย่าติ๊ง กล้องแฮงสั่นนี่ ลุกยืนเบิ่งหน้าผากเป็นหยังโนโนน่ะ หึ เออ หน้าผากเป็นหยังโนโนนี่ อันนี้ นี่ นี่ เป็นหยัง
ถ้าถือ
ฮะ
หาเชือกมา
เป็นหยังก็
ถือเสาเสียมา
เพิ่นถือกกเสา ล้มใส่กกเสา หยอกกันกับหมาน้อย แม่นบ่ <laughs> เจ็บบ่
เออ โดนปิดตา ใครปิดตาไม่รู้ กูมองไม่เห็น กูเสีย โดนชนแม่ง
โดนชนเลย
โดนชนเฉย
โดนชนกกเสา ผ่อนบ่ <laughs> ร้องเป็นบ่เพลงกะ
เสียงใคร เสียงใครเต้น
เสียงผู้ค้ำแหล้วเต้นเนาะ
ดูพังดีๆ
โอ้ ผู้เฮือนเพิ่น เฮือนเพิ่นเปิดฟังเพลงเนาะ
อยากไปบุญ
บุญซะ บ่มีบุญ
บุญ มี มี มี
บ่มีบุญ
มี ต้องมี
ยัง
เบิ่งคนล้างถ้วย <laughs> ลูกชายล้างถ้วย ช่างเพิ่นเมือแต่เว็นอยู่บ่มื้อนี้ หรือใด
แต่เว็นนี่
เพิ่นอยู่เฮือนกับน้องสองคน แม่กับพ่อไปสั่งตากะโล เออ เพิ่นอยู่เฮือนผู้เดียวเนาะ ลืม น้องไปนำแม่นำพ่อ เอื้อยกับบ่าวไชโยไปหาถ่ายคลิป ยังนอนอยู่กระท่อมอยู่เนาะ ติดไปหลายเติบแล้วตากะโล ปูนเฮาก็ยังสามสอบคอเลาะ ยังปูนสามสอบ เปลืองปูนนี่เนาะทุกคน เอาปูนมา 30 สอบ เหลือสามสอบ อยู่ปูนสามสอบ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งว่าติดได้น้อยได้หลายส่ำใดแล้ว อันนี้คือเพิ่นติดเนาะทุกคน ติดหาก็แล้วห้องโถง
เกือบแล้วสิเนาะ
เกือบแล้วเนาะ ยังน้อยหนึ่ง ยังน้อยหนึ่งเท่านั้น ปูน 30 สอบ เหลือสามสอบ ทุกคน อย่าไปเหยียบทางนั้นลูกหละ มันยังบ่ให้อ่อน มันยังอ่อน
มันยังบ่แห้ง
เออ ยังมาพักนี่ กับห้องนี่ หาก็แล้วห้องโถงห้องหนึ่งกับห้องนอนห้องหนึ่ง นี่ไต่ไฟให้ทุกคนเบิ่ง หาก็แล้วห้องนอนห้องหนึ่ง โอ้ คักบ่บุญบ่
คักอยู่ คันมีเตียงก็คักอยู่
นอนพื้นก็คักอยู่แล้วมันเกลี้ยง กับห้องโถงห้องหนึ่ง
แล้วก็ได้ซื้อสายสากเด้อไง
หาก็แล้วห้องโถงกับห้องนอนห้องหนึ่งเนาะ แล้วได้ล้างถ้วย
แล้ว นี่
เบิด 27 สอบเนาะทุกคน เบิด 27 สอบ ได้ส่ำนี้ ได้หนึ่งห้องโถงกับหนึ่งห้องนอน เปลืองบ่ทุกคน หรือว่าแนวใด <laughs> เปลืองอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวแม่สมหวังมอดไฟก่อน โอ้ ตื่นเด้ นี่เป็นตู้เครื่องห้องของสาวสมหวังเนาะ เพิ่นได้หามออกมานอก หามออกมานอกแล้ว เพิ่นติดตากะโลเด้ ก็เลยหามออกมานอกเนาะ โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็แม่สมหวังสิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อ ฝากเบิ่งให้แม่สมหวังแหน่เด้อ คือว่าวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิป อย่าไปย่างทางนั้น มาทางนี้ มาทางนี้ เนาะ บ่ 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 บ่ได้จ้ะ
ทำไม
เพิ่นสิฮ้ายหัว ช้างสิฮ้ายหัว
ให้ทำไม
อันนี้เฮ็ดเบิ่ง แม่สิปิดคลิปก่อนเนาะทุกคน โดยสำหรับคลิปนี้ก็แม่สมหวังสิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อ ฝากเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่สมหวัง Channel นี่เด้อเนาะ ถ้าหากว่าภาพใดเนื้อหาใดมันบ่สุภาพ แม่สมหวังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ นบมือ ไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะ แม่สมหวังก็สิได้กล่าวคำว่า สบายดี สบายดีเนาะ